สวัสดีครับผมนายเตวิช ประจวบเหมาะนะครับวันนี้มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจนณรงค์ หารัญดา จากกศน.อำเภอหัวหินครับ ระดับชั้นม.ปลาย เราได้มาทำโครงงานภายใต้ชื่อ แผ่นทางเดินพลาสติกกำพร้าจิตอาสารักษ์โลกครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหัวหินครับ หลักการและเหตุผลจากสถานการณ์ปัจจุบันมีขยะจำนวนมากที่ไม่ถูกกำจัดและส่งผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพ รวมถึงคุณภาพชีวิตและสิ้นเปลืองงบประมาณในการกำจัดอีกด้วย จิตอาสานั้นถือว่าเป็นคุณลักษณะที่พึงมีในแต่ละบุคคลที่จะมีความเสียสละในการร่วมมือกันทำประโยชน์อันใดอันหนึ่งเพื่อให้สังคมนั้นมีความสงบสุขมากขึ้น เราจึงได้เห็นความสำคัญ ของปัญหาขยะเราจึงได้บูรณาการแนวคิด STEM เพื่อจัดการกับขยะในการทำแผ่นทางเดินนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะจัดการปัญหาขยะที่มีทางออกได้ยากครับ และเพื่อสร้างเครือข่ายจิตอาสาและอาสาสมัครในการบริหารจัดการขยะ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการบริหารจัดการขยะนี้จะเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการขยะที่ยั่งยืนอีกด้วยครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้แผ่นทางเดินของเราสามารถใช้งานได้ รวมถึงผู้ใช้มีความพึงพอใจในระดับมากด้วยครับ ต่อมาเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายจิตอาสาและอาสาสมัครในการดูแลบริหารจัดการขยะ ภายในครัวเรือนชุมชนและสังคมด้วยครับ ก็ออกจากแม่พิมพ์ง่ายนิดเดียวเองเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็จะได้แผ่นทางเดินที่มีหน้าตาแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็ตกแต่งด้วยนี่ โอ้ความแข็งใช้ได้เลยนะครับเนี่ยถือว่าก็คงไม่ต้องห่วงเรื่องการรับน้ำหนักอย่างแน่นอนครับ นี่
ระยะเวลาการดำเนินงานนะครับโดยมีระยะเวลาอยู่1เดือนตั้งแต่วันที่20มกราคมถึงวันที่20กุมภาพันธ์ครับผม โดยส่วนงบประมาณนั้น ไม่มีงบประมาณที่กำหนดเนื่องจากการใช้ขยะพลาสติกและปูนหรืออุปกรณ์ต่างๆนั้น ได้รับ มาจากการบริจาคและสิ่งของที่มีอยู่ครับผม
ครับ ในด้านของผลผลิต แผ่นทางเดินจิตอาสารักษ์โลกของเรานั้น สามารถรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ทนต่อแรงกดเป็นอย่างดี และสามารถกำจัดขยะได้ถึง 2 กิโลต่อ 1 แผ่น เพราะฉะนั้นแล้วแผ่นทางเดินจิตอาสาของเรายังมีราคาถูกกว่าท้องตลาดอีกด้วย รวมถึงได้สร้างกลุ่มจิตอาสารักษ์โลกถึง 46 คน แบ่งเป็นคณะครูและนักเรียนร่วมชั้นเรียนของผมถึง 36 คน และคณะผู้ทดสอบอีก 10 คนด้วยครับ ครับ ในด้านของผลลัพธ์ แผ่นทางเดินพลาสติกกำพร้าจิตอาสารักษ์โลกของเราสามารถเป็นชิ้นงาน ในการพัฒนาเพิ่มมูลค่าให้กับขยะพลาสติกกำพร้าได้ และยังเป็น ชิ้นงานจิตอาสาต้นแบบด้วยครับ ครับ ในส่วนของผลกระทบไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังสามารถพัฒนาต่อยอดในการเป็นพัฒนาถึงทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ รวมถึงชุมชนจะมีรายได้มากขึ้น ปัญหาขยะก็จะลดลง และยัง สามารถ เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มเครือข่ายจิตอาสาภายในชุมชนด้วยครับ ครับ ขั้นตอนการจัดการปัญหาและการจัดการความเสี่ยงของโครงการ ขั้นตอนที่ 1 เราได้ทำการระบุปัญหา ขั้นตอนที่ 2 เราได้ทำการรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 เราได้ทำการออกแบบ ขั้นตอนที่ 4 เราได้ทำการลองประดิษฐ์ ขั้นตอนที่ 5 เราได้ทำการทดสอบ แต่ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดในขั้นตอนที่ 4 และขั้นตอนที่ 5 เราก็จะนำความผิดพลาดนั้นกลับไประบุปัญหาใหม่ และก็เริ่มทำการตั้งต้นนี่ใหม่ตั้งแต่ระบุปัญหาเป็นต้นไปครับ ผู้เรียน มีจิตอาสาและมีเครือข่ายจิตอาสา ผู้เรียนและประชาชนมีความเข้าใจและตระหนักถึงปัญหาของขยะพลาสติกกำพร้าและสามารถนำไปเพิ่มมูลค่าได้ สถานศึกษาเป็นสถานที่พัฒนาผู้เรียนและพัฒนาให้ความรู้ในการบริหารจัดการขยะ ชุมชนสามารถ ลดปริมาณขยะพลาสติกกำพร้าและยังสามารถ เพิ่มรายได้จากขยะพลาสติกกำพร้า ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึง แผ่นทางเดินพลาสติกกำพร้าได้ โดยที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาดอีกด้วยครับ